รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราทุกคนล้วนมีความเป็นนักปรุงอยู่ในตัวครับ ปรุงเพื่อสุขภาพ ปรุงเพื่อความสุข ปรุงให้อร่อยสุดๆไปเลยครับ
การทำอาหารที่สร้างสรรค์สามารถช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้เหมือนกัน
มาเข้าครัวกันเถอะครับ
พลพรรค พลพรรคนักปรุง plus
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุง plus ครับ เราจะทำอาหารว่างง่ายๆกันครับ นั่นก็คือเมนูชีสเคสดิญ่าปูอัดพริกเผาครับ การทำ quesadilla เนี่ยเราใช้แป้งที่เขาเรียกว่าตอร์ติยาซึ่งเวลาถ้าเพื่อนๆไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยครับต้องดูดีๆนะครับมันมีแป้งอยู่2อย่างนะครับอันนี้เป็นแป้งแบบที่เขาเหมือนทำสุกมาแล้วนะครับเขาจะมีรอยแบบเกรียมๆอยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้จะเหมาะกับการที่ว่าห่อพวกไส้หรืออะไรมากกว่าแต่ตัวที่เราใช้ในวันนี้ครับจะมีซองลักษณะอย่างนี้นะครับเขาจะเขียนว่าเป็นแผ่นแป้งสาลีย่างสุกนะครับ Mexican flour tortilla จะเป็นแบบที่ยังไม่ได้สุกดีนะครับเราจะต้องเอาไปจี่ในกระทะก่อนนะครับหรือถ้าเผื่อเพื่อนๆเนี่ยตัดเป็นชิ้นเล็กๆเราไปทอดก็สามารถกลายเป็นเหมือนนาโชได้เหมือนกันให้เราใช้เป็นแป้งแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะเอามาทำเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไส้ลงไปตรงกลางซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เป็นไส้ที่สุกมาแล้วอย่างวันนี้พลมีน้ำพริกเผาน้ำพริกเผาก็เรียกว่าทานได้เลยไม่ต้องผ่านความร้อนก็ทานได้นะครับแป้งด้านนอกเราจะทาน้ำมันนิดหนึ่งแล้วเราจี่ลงบนกระทะการทาน้ำมันช่วยให้อะไรครับช่วยให้แป้งของเขามีสีที่สวยขึ้นเท่านั้นเองครับพอเราทาน้ำมันแล้วเรากลับด้านนะครับวันนี้ง่ายๆเลยครับให้รสชาติที่มากมิตินะครับเพราะว่าน้ำพริกเผาเนี่ยเขาประกอบไปด้วยหอมกระเทียมพริกนะครับน้ำมันเครื่องปรุงรสมากมายดังนั้น ตัวเดียวเนี่ยถือว่าให้มิติกับรสชาติได้มากจริงๆนะครับและพลต้องบอกว่าชัวฮะเซ็งสควิตเนี่ยใช้ง่ายสูตรที่เป็นสูตรทาขนมปังเนื้อเขาจะละเอียดเป็นพิเศษไม่หวานมากเกินไปไม่มีการใส่สีไม่มีการใช้สารกันบูดที่สำคัญน้ำมันที่ใช้ทำเนี่ยครับเป็นน้ำมันรำข้าวด้วยนะครับเปิดขวดแค่นี้ครับแล้วก็บีบง่ายๆเลยครับเกลี่ยให้เขาบางๆปูอัดพลก็จะฉีกเป็นเส้นๆนะครับหอมเจียวครับผมเพิ่มเนื้อสัมผัสนิดหนึ่งต้นหอมซอยครับชีสมอสซาเรลล่าครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เราทาน้ำมันไว้ด้านนี้นะครับเราจะใช้อีกด้านหนึ่งที่ไม่มีน้ำมันครับผม กระทะนะครับตอนนี้ยังเย็นอยู่นะครับผลคว่ำลงไปเลยครับ อย่าใช้ความร้อนสูงนะครับใช้ความร้อนต่ำถึงกลางนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก2 นาทีครับผมลองแง้มดูสีนะครับสีสวยแล้วครับผม วิธีการกลับด้านนะครับง่ายๆครับผมเราใช้จานช่วยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รับประทานตอนที่เสร็จใหม่ๆนะครับชีสจะยืดทีเดียวและแป้งก็กรอบหอมด้วยกลิ่นของน้ำพริกเผาครับ พลก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบทานไก่ทอดนะครับแล้วเราก็พยายามจะทำซอสในรูปแบบที่แตกต่างซอสสูตรนี้นะครับที่พลจะเอามาเข้ากับไก่ทอดเนี่ยครับมีกลิ่นอายสไตล์เกาหลีกลิ่นอายสไตล์ไทยนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะก็เลยขอตั้งชื่อไก่ทอดสูตรนี้ว่าไก่ทอดซอสลูกผสมครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาหมักเนื้อไก่กันก่อนวันนี้พลใช้เป็นสะโพกไก่นะครับหั่นเป็นชิ้นๆครับในตัวซอสหมักนะครับเราจะมีกระเทียมครับกระเทียมเราใช้อยู่2กลีบนะครับเดี๋ยวเราจะบดลงไปครับเกลือเล็กน้อยครับผมลงไปบี้ๆกับกระเทียมนะฮะสุดท้ายนะครับเราใส่นมสดครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่เนื้อไก่สะโพกลงไปครับในขั้นตอนนี้พลแนะนำนะครับจะทำไว้ก่อน1วันก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีเวลาหรืออยากจะทานวันนั้นเลยหมักก่อนสัก2 ชั่วโมงก็ยังดีนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญจะทำให้ไก่ของเราเนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่รับรองครับว่าพิเศษมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับในระหว่างที่เราพักไก่นะครับเราสามารถทำส่วนของซอสลูกผสมของเราก่อนได้ครับส่วนประกอบในตัวซอสของพลนะครับก็จะมีโคชูจังนะครับมีน้ำตาลปี๊บมีกระเทียมนะครับมีโชยุนะฮะแต่ความเปรี้ยวของเราเนี่ยครับมาจากนี่เลยครับไร่ทิพย์น้ำมะขามเปียกเข้มข้นออกใหม่นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าอยากให้ลองใช้จริงๆครับเพราะว่ามะขามเปียกปกติแล้วเราจะรู้สึกว่าถ้าจะอร่อยเราต้องคั้นเองสดๆใช่ไหมครับตัวนี้เทียบเท่ากันได้เลยครับที่สำคัญนะครับผลิตจากมะขามเปียกพันธุ์ดีที่คัดมาแล้วแล้วขั้นตอนการผลิตก็สะอาดครับรสชาติเหมือนสดใหม่คั้นเองเลยครับเอาละครับเดี๋ยวพลก็จะเตรียมส่วนประกอบให้พร้อมนะครับตอนนี้เราอุ่นกระทะได้เลยครับ โคชูจังจะค่อนข้างเหนียวข้นนิดหนึ่งนะครับดังนั้นพอเราใส่ลงไปแล้ว เราจะเจือจางเขาด้วยน้ำเปล่าครับ ปรุงรสต่อเลยครับน้ำตาลปี๊บ โชยุครับเราใช้น้ำมะขามเปียก2ช้อนโต๊ะครับ เคี่ยวให้ซอสข้นขึ้นเล็กน้อยใช้ได้แล้วครับตัวซอสจิ้มของเราง่ายมากครับส่วนประกอบหลักพลมีมิโซะครับพลจะเจือจางด้วยกรีกโยเกิร์ตแล้วก็มายองเนสนะครับสุดท้ายเนี่ยเราจะเพิ่มความหอมของสาหร่ายลงไปนิดนึงโดยการใส่สาหร่ายป่นอาโอโนรินะครับพลก็มีแป้งข้าวเจ้าและก็แป้งข้าวโพดนะครับเดี๋ยวเราจะผสมแป้ง2ตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับเอาไก่ของเราออกมาชุบสะบัดแป้งส่วนเกินออกเล็กน้อยนะครับนำลงทอดครับ ไก่ทอดของเรานะครับพอฟองน้ำมันเริ่มน้อยลงนะครับก็แปลว่าแห้งขึ้นแล้วนะครับใช้ได้แล้วครับผม เราจะแยกทอดทั้งหมด2รอบด้วยกันนะครับเพื่อให้หม้อเนี่ยไม่แน่นมากเกินไปผมแนะนำนะครับเวลาทอดไก่เสร็จใหม่ๆเนี่ยนะครับ เราพักให้เย็นลงสัก 8-10 นาทีค่อยนำมาคลุกกับซอสครับหลังจากนั้นนะครับพลก็จะโรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่วป่นครับซึ่งเราไม่ต้องคั่วเองเลยครับเพราะของไร่ทิพย์เนี่ยเขาคั่วมาให้เราแล้วเรียบร้อยครับอีกส่วนหนึ่งที่พลจะโรยไปด้วยนะครับเป็นงาขาวคั่วระดับการคั่วนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยพลจะชอบคั่วให้เข้มนิดนึงนะครับไก่ของเราตอนนี้ก็เย็นลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคลุกกับซอสและจัดจานกันเลยครับ และนี่ก็คือไก่ทอดซอสลูกผสมครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus.
เมนูขนมจีนซาวน้ำนะครับก็จะเป็นการที่เราเอาเครื่องต่างๆนะครับมาคลุกกับเส้นขนมจีนแล้วค่อยกินแล้วก็มักจะหากินได้ในช่วงหน้าร้อนนะครับพอหน้าฝนแบบนี้ครับผมก็เลยปรับมาให้อยู่ในรูปแบบของแกงกะทิร้อนๆนะครับกินกับข้าวสวยหรือขนมจีนก็ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการ โขลกนะครับมีรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับปกติจะเป็น3เกลอก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับแต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนจากพริกไทยมาเป็นกระชายนะครับ พอเราได้ลักษณะเป็นเหมือนเพสแล้วนะครับเหมือนเป็นพริกแกงผมจะแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งนะครับเก็บเอาไว้ก่อนจะใส่เนื้อปลากรายลงไปนะครับก็เอาเป็นแบบว่าแช่เย็นจัดๆนะครับปรุงรสด้วยเกลือนะครับจากนั้นเราก็จะทำการนวดนะครับหรือว่าอย่างเงี้ยปริมาณไม่เยอะก็ใช้วิธีการโขลกไปด้วยกันเลยนะครับมันก็โขลกจนเนื้อปลากรายมันเหนียวนะครับวิธีสังเกตก็คือว่า ครกมันจะแบบว่าดึงขึ้นมายากๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วตักออกมาพักเอาไว้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแกงกันนะครับผมใช้เป็นกะทิชาวเกาะนะครับแบบพาสเจอไรส์นะครับเขาจะเอากะทิสดนะครับไปผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์นะครับเพื่อกำจัดพวกเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียต่างๆนะครับทำให้ตัวกะทิของเราเนี่ยเก็บรักษาได้นานนะครับความหวานเข้มข้นหอมมันนะครับอยู่ครบไม่ลดลงไปเลยนะครับนี้ก่อนใช้นะครับผมก็จะทำการเขย่าก่อนนะครับสูตรนี้ครับก็จะใช้ทั้งหมด2ถ้วยนะครับหรือ1ถุงอันนี้พอดีนะครับ500มิลลิลิตรครับเสร็จแล้วตัวพริกแกงที่เมื่อกี้เราแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งนะครับก็จะใส่ลงไปละลายในตัวกะทิเราเลยนะครับตอนนี้กะทิเราใกล้จะเดือดนะครับผมจะใส่หอมแดงซอยลงไปนะครับขิงซอยนะครับพอเดือดอีกครั้งนะครับเราก็จะทำการปั้นลูกชิ้นนะครับแล้วก็เอาลงไปต้มในนี้ตอนปั้นลูกชิ้นนะครับอันนี้ปริมาณมันน้อยนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยจะใช้ช้อนอย่างนี้ก็ได้หรือจะเอามือก็ได้นะครับถ้าช้อนก็จุ่มน้ำก่อนนะครับมันก็จะช่วยให้ไม่ค่อยติดช้อนเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลยตอนนี้ลูกชิ้นของเราก็ สุกดีแล้วนะครับนี่ผมก็จะเบาไฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการปรุงนะครับด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะครับพอเราปรุงนะครับแล้วก็ชิมรสชาติเป็นที่ถูกใจนะครับก็ทำการปิดไฟนะครับผมจะใส่สับปะรดนะครับที่สับไว้แล้วนะครับลงไปกุ้งแห้งป่นนะครับคนให้เข้ากันนะครับเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเสิร์ฟได้เลยพริกขี้หนูนะครับกุ้งแห้งนะครับที่เราแบ่งเอาไว้นะครับ หอมแดงนะครับ ผักชีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอาจจะเป็นกระเทียมเจียวนะครับก็เราจะเสิร์ฟกับขนมจีนหรือว่าเป็นข้าวสวยก็ได้นะครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือพริกน้ำปลาทำใหม่ๆนะครับ เมนูนี้เนี่ยอาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยนะครับแต่รับรองว่าแฟนๆซาวน้ำน่าจะติดใจครับ นาเบะนะครับหรือว่าหม้อไฟสไตล์ญี่ปุ่นกันนะครับแต่ว่าแทนที่จะโยนของทุกอย่างลงในหม้อนะครับเราก็จะมาทำให้มันดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการเอาแค่ผักกาดขาวกับหมู3ชั้นสไลซ์นะครับวางเรียงสลับชั้นกันนะครับหรือว่าที่เรียกว่ามิลเฟยนะครับแปลเป็นไทยว่าพันชั้นนั่นเอง เราจะมาเริ่มนะครับด้วยการเตรียมตัวผักกาดขาวก่อนนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะทำการผ่าเป็น4ส่วนนะครับนำหมู3ชั้นสไลซ์นะครับเอามาซ้อนอยู่ในระหว่างตัวชั้นของผักกาดนะครับเราจะทำสลับชั้นนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนครบต่อมาเราจะทำการหั่นนะครับก็แล้วแต่ความยาวของตัวผักกาดขาวนะครับกับความสูงของหม้อเรานะครับ หั่นครบแล้วนะครับเราก็ทำการเรียงลงไปในหม้อนะครับให้เต็มต่อไปก็จะเป็นส่วนของตัวน้ำซุปนะครับเราใช้คิกโคแมนขวดนี้นะครับโยเซนาเบะนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นซอสนาเบะหรือว่าซอสหม้อไฟนะครับสำเร็จรูปแบบเข้มข้นนะครับขวดนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำเมนูได้หลากหลายประเภทครับข้างขวดก็จะมีเขียนบอกเอาไว้นะครับทำไข่ตุ๋นได้นึ่งปลาได้นะครับหรือว่าเอาไปทำอุด้งก็ได้นะครับโดยที่จะมีอัตราส่วนผสมบอกไว้อยู่นะครับสูตรนี้ผมใช้อัตราส่วน1:9นะครับก็คือน้ำ9ส่วนนะครับแล้วก็ตัวโยเซนาเบะของเราเนี่ยครับ1ส่วน จากนั้นนะครับเราจะคนก่อนก็ได้หรือว่าจะเทลงไปเลยก็ได้นะครับแค่นี้เองนะครับแล้วเราก็เปิดไฟนะครับต้มได้เลยหม้อไฟของเราเดือดสักพักหนึ่งนะครับก็จะเห็นเป็นแบบฟองที่มาจากตัว เนื้อหมูอย่างนี้นะครับแล้วก็ตักออกได้นะครับตัวน้ำซุปเราจะได้ใสๆนะครับจากนั้นนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือน้ำจิ้มที่จะมากินคู่กับนาเบะหม้อนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะกินกับพวกซอสพอนสึนะครับวันนี้ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ครับคิกโคแมนครับชิโบริตาเตะมานะพอนสึนะครับก็จะเป็นซอสพอนสึสำเร็จรูปนะครับหอมกลิ่นมะนาวญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เนี่ยเรามักจะเอาไปกินกับพวกชาบูชาบูนะครับจิ้มกับ เส้นบะหมี่อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับบางคนกินกับซาชิมิก็ได้เหมือนกันเมนูนี้เนี่ยจะกินแบบเปล่าๆก็อร่อยนะครับยิ่งจิ้มพอนสึยิ่งอร่อยเพราะว่าได้รสเปรี้ยวๆมาช่วยตัดนะครับทำให้รู้สึกสดชื่นในทุกคำครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
วันนี้พลมีอีกหนึ่งบราวนี่มาฝากนะครับ สูตรนี้อร่อยเวลาที่ทานเย็นๆนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยส่วนประกอบของ ถั่วพีแคนและช็อกโกแลตครับ พลตั้งชื่อว่าสุดยอดบราวนี่ครับ วันนี้แนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับช็อกโกแลตตัวใหม่ในครัวของเรานะครับ Embassy ครับ Embassy เป็นช็อกโกแลตแท้เป็นช็อกโกแลต couverture นะครับ มีส่วนประกอบของ cocoa mass และก็ไขมันโกโก้อยู่ในนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับมีระดับความเข้มข้นอยู่ที่ 65% ครับสำหรับพลนะครับ เป็นดาร์กช็อกโกแลตที่หวานกำลังพอดีครับ ใช้ง่ายเพราะว่ามาในรูปแบบเป็นเม็ดกระดุมนะครับ วันนี้เราจะนำช็อกโกแลตตัวนี้นะครับไปละลายพร้อมกับเนยครับโดยการตุ๋น การที่เขาเป็นเหรียญแบบนี้นะครับทำให้เราใช้งานได้สะดวกนะฮะและถุงก็มาในลักษณะที่เป็นซิปล็อกครับพอใช้เสร็จเราก็แค่ลูดถุงปิดเท่านี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับใส่เนยลงไปนะครับนำไปตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะครับใช้ไฟอุ่นๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เขาค่อยๆละลายนำออกมาพักเล็กน้อยแล้วก็คนนะครับการคนก็จะทำให้คลายความร้อนนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการทำบราวนี่ของพลในวันนี้นะครับพลใช้พิมพ์ 9x9 ชิ้นจะออกมาไม่หนามากเกินไปนะครับและรองพิมพ์ด้วยฟลอยด์ครับผมฟลอยด์เขาจะมี2ด้านนะครับด้านหนึ่งจะเงาๆด้านหนึ่งจะด้านๆเราให้ด้านที่ด้านเนี่ยอยู่ด้านในนะครับการลองพิมพ์ด้วยฟลอยด์นะครับข้อดีก็คือว่าตอนที่อบเสร็จเนี่ยบราวนี่ของพลทั้งชิ้นเนี่ย ระดับเท่ากันหมดเลยซึ่งปกติแล้วถ้าเราลองด้วยกระดาษไขนะครับบางทีเราจะต้องหั่น ตรงเนื้อด้านข้างออกเล็กน้อยเพื่อโชว์เนื้อด้านในแต่ถ้าเผื่อเราลองด้วยฟลอยด์นะครับเดี๋ยวพออบเสร็จเดี๋ยวพลจะลองแกะให้เพื่อนๆดูนะครับด้านข้างเนี่ยจะสวยโดยที่ไม่ต้องเล็มทิ้งเลยนะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตีไข่แล้วก็น้ำตาลก่อนเพื่อนๆสามารถใช้เครื่องมือถือได้นะครับใช้หัวตีตะกร้อ วันนี้พลใช้เครื่องตั้งโต๊ะเนื่องจากว่าสูตรนี้ใช้เวลาในการตีไข่และน้ำตาลค่อนข้างนานนิดหนึ่งครับจะทำให้หน้าบราวนี่ของเรามีลักษณะเป็นฟิล์มครับเดินเครื่องครับ ในช่วงของการตีไข่และน้ำตาลนะครับเราจะตีให้แบบ ขาวขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับใช้ speed ปานกลางถึงเร็วนะครับอยู่ที่5นาทีครับซึ่งในระหว่างนี้นะครับตัวช็อกโกแลตของเราก็จะค่อยๆเย็นลงอย่างช้าๆในสูตรนี้เราจะใส่พีแคนในเนื้อและก็พีแคนโรยหน้าด้วยนะครับในระหว่างที่เราตีไข่เดี๋ยวเราจะไปสับพีแคนที่เราอบแล้วนะครับสับหยาบๆเตรียมไว้เลยครับทั้งในส่วนที่อยู่ในเนื้อแล้วก็ส่วนที่โรยหน้าครับ อันนี้ช็อกโกแลตนะครับเย็นลงแล้วนะครับเทลงไปเลยครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์และเกลือครับ ถั่วพีแคนสับหยาบๆส่วนแรกครับคนให้กระจายทั่วแล้วก็ใส่พิมพ์ได้เลยครับ สำหรับตัวหน้าของเรานะครับนอกจากถั่วพีแคนแล้วนะครับพลจะตกแต่งด้วยตัวนี้ครับช็อกโกแลต chunk ของทิวลิปครับตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลต compound นะครับแต่จะมาในรูป ก้อนสี่เหลี่ยมเท่าๆกันทำให้เราใช้งานสะดวกมากนะครับสามารถใช้ ตกแต่งมัฟฟินตกแต่งคุกกี้ตกแต่งบราวนี่ตกแต่งเค้กได้ตามต้องการเลยแล้วเราไม่ต้องมานั่งสับเองหั่นเองนะครับเพราะอันนี้เข้ามาในขนาดชิ้นที่เท่ากันเลยนะครับใช้ตกแต่งพร้อมกับพีแคนพลใส่รวมกันก่อนเลยนะครับเคล้าให้2อย่างกระจายทั่วๆกันดีครับแล้วก็โรยลงไปให้ทั่วๆเลยครับ ใช้เวลาในการอบ30 นาทีครับ เอาละครับบราวนี่ของเรา จะสังเกตนะครับว่าบราวนี่ของเรานะฮะหน้าสวยเป็นฟิล์มเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราลองดูสิครับเขาจะไม่มีลักษณะที่นูนตรงกลางหรือบุ๋มตรงกลางนะครับจะเรียบเท่ากันทั้งชิ้นเลยแต่ตอนนี้แนะนำนะครับว่าเรายังไม่ควรตัดเพราะว่าบราวนี่ด้านในเนี่ยยังจะมีลักษณะที่ฉ่ำๆอยู่ถ้าตัดรูปทรงจะไม่สวยนะครับ เราทิ้งให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับหลังจากนั้นแช่เย็นต่อครับต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงแล้วค่อยตัดจะตัดง่ายออกมาได้ชิ้นที่ เหลี่ยมคมสวยงามครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
วันนี้เราจะทำขนมปังสดสไตล์ญี่ปุ่นหรือที่เขาเรียกกันว่านามะโชคูปังฟังดูหรูใช่ไหมครับง่ายนิดเดียวครับ ในการทำขนมปังนะครับเขาจะมีหลากหลายเทคนิคมากเลยครับวันนี้เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่ายูดาเนะในการทำขนมปังด้วยเทคนิคที่เรียกว่ายูดาเนะนะครับเราจะทำก้อนแป้งขึ้นมาก่อนก้อนแป้งตัวนี้ง่ายนิดเดียวครับเราจะนำแป้งขนมปังในสูตรนะครับโดยแบ่งออกมา 20% เช่นสูตรนี้เราจะใช้แป้งขนมปังทั้งหมด500 กรัมเราก็แบ่งออกมา100 กรัมนะครับเราจะใช้น้ำในสัดส่วน 80% ของน้ำหนักแป้งนะครับก็คือน้ำ 80 มิลลิลิตรจะต้องเป็นน้ำร้อนที่ 90 องศานะครับผสมให้เข้ากันครับแล้วก็เมื่อเข้ากันแล้วห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะครับพักที่อุณหภูมิห้องก็ได้แช่เย็นก็ได้จะต้องพักไว้ 8 ถึง 12 ชั่วโมงนะครับก่อนนำมาใช้งานซึ่งวันนี้ก้อนนี้เป็นก้อนที่พลทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พักมาแล้ว 12 ชั่วโมงนะครับในการใช้เทคนิคยูดาเนะเนี่ยนะครับที่เราทำก้อนแป้งขึ้นมาเนี่ยมาผสมกับส่วนประกอบตัวหลักของเราเนี่ยนะครับจะทำให้ขนมปังของเราเนี่ยนะครับนุ่มโดยที่เราไม่ต้องใช้สารเสริมเลยครับ เอาละครับดังนั้นส่วนประกอบของพลทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะมีก้อนแป้งมีนมมีแป้งขนมปังส่วนที่เหลือนะครับมีน้ำตาลมีเกลือมียีสต์นะครับ สูตรนี้เราจะใส่ไขมันลงไปเล็กน้อยครับ ซึ่งพลขอเลือกเป็นไขมันที่ดี นั่นก็คือ shortening น้ำมันรำข้าวคิงครับ shortening น้ำมันรำข้าวคิงเป็นส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพครับ เพราะไม่มีคอเลสเตอรอลครับ แล้วก็มีกรดไขมันอิ่มตัวที่น้อยกว่าเนย และก็ shortening ประเภทอื่นๆด้วยครับ ในเรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผลิตด้วยกระบวนการทางกายภาพ ไม่มีการเติมไฮโดรเจนนะครับ จึงทำให้ปลอดภัยจากกรดไขมันทรานส์อย่างแน่นอนครับ วิธีการทำง่ายนะครับ เราใส่ทุกอย่างลงไปเลยครับ แป้งขนมปัง ก้อนแป้งยูดาเนะนะครับ เราจะใช้วิธีฉีกเป็นก้อนเล็กๆ แล้วใส่ลงไปครับ shortening นะครับ 20 กรัมครับ เริ่มต้นด้วย speed ต่ำก่อนครับ พอใกล้เข้ากันดีนะครับ ปาดข้างโถเล็กน้อยครับ แล้วปรับเป็นความเร็วกลางครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะนวดแป้ง 20 นาทีครับ จนแป้งของเราเนี่ยสามารถขึงนะครับ เป็นลักษณะฟิล์มบางๆได้ครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ แป้งของเราเนี่ยจะค่อยๆ หลุดจากข้างโบนะครับนี่นะครับค่อยๆนะฮะ ตอนนี้แป้งของเรามีลักษณะเป็นฟิล์มแล้วฟิล์มยังไงเห็นนิ้วมือของพลทะลุแล้ว ใช้ได้แล้วครับผม เดี๋ยวเราจะนำแป้งออกมานะครับ มา proof ครับ ปกติแล้วสูตรนี้ก็ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 30 องศานะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่อง proof เช่นพลไม่มีเครื่อง proof นะครับ วิธีการง่ายๆครับพลคลึงนิดหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่ลงในโถครับ wrap ด้วยฟิล์มถนอมอาหารครับ เรามีกล่องนะครับพลจะวางถ้วยไว้ที่สี่มุมนะครับ เราจะพยายามปรับสภาพนะครับ ให้เขามีอุณหภูมิภายในประมาณสัก 30 องศานะครับ ใส่น้ำร้อนลงไปครับ วางตัวโดของเราลงไปตรงกลางครับ เราจะพักโดของเราให้ขึ้นตัวขึ้นมา 1 เท่านะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ส่วนตัวโดของเราตอนนี้ขึ้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะทำสิ่งที่เรียกว่าน็อกเขานะครับ เอาตัวลมของเขาออกนะครับ นวลแป้งเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผม แบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้ได้ก้อนละ 230 กรัมครับ เราจะคลึงแป้งเล็กน้อยครับ เอานะครับ เรามีถาดนะครับ รองด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะครับ เราใช้ผ้าชุบน้ำหมาดนะครับคลุมแป้งไว้ครับ เราจะพักแป้งอีก 20 นาทีครับ 20 นาทีผ่านไปนะครับ แป้งนวลนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมเตรียมพิมพ์นะฮะที่เราจะทำโชคุปังของเราใช้ 2 พิมพ์ด้วยกันนะครับ ฉีดสเปรย์น้ำมันเคลือบบางๆ หรือจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวทาให้ทั่วพิมพ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นวลแป้งไม่ต้องเยอะมากนะครับ คลึงแป้งครับผม คลึงให้เป็นลักษณะแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ พับครึ่งครับ แล้วก็กลับมาด้านอีกด้านหนึ่งนะครับปัดแป้งส่วนเกินออกนะครับ ม้วนครับผม ก็ใส่ลงในพิมพ์ครับ วางกลับเข้าไปนะครับ คลุมหน้าครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะครับ 30-40 นาทีนะครับ นี่เขาพรูฟขึ้นมาแบบว่าแน่นพิมพ์เลยครับ เวลาที่เราทาไข่เนี่ยใช้ไข่ทั้งฟองสีก็จะเข้มหน่อยนะครับพลแนะนำนะครับว่าเวลาที่เราตีไข่แล้วเนี่ยกรองนิดนึงครับ มันจะไม่มีแบบเนื้อไข่เป็นลิ่มๆนะฮะ นำเข้าอบใช้เวลา 25 นาทีครับ ขนมปังของเรานะครับโชคูปังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปกติแล้วเวลาที่ขนมปังออกจากเตาใหม่ๆนะครับเราจะไม่ทิ้งไว้ในพิมพ์นะครับเราจะเอาออกมาทันทีครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับไอ้น้ำเนี่ยของตัวขนมปังที่ออกมาด้านข้างเนี่ยมันจะระเหยไม่ได้ทำให้ตัวครัชที่อยู่รอบๆไม่กรอบนะครับให้เราพักสักประมาณสัก10 นาทีนะฮะให้เย็นลงเล็กน้อยแล้วก็ค่อยตัดนะครับจะสังเกตดูนะครับว่าตัวขอบของเราเนี่ยครับจะกรอบมากทีเดียวผิวสวยนะฮะเสร็จเรียบร้อยละ เนื้อของเราสวยมากทีเดียวนะครับทำไม่ยากอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับนามะโชคุปังครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ